สารวัตรทหารอากาศไล่ล่าโจรขโมยสายสื่อสาร 3 โจรสารภาพเสพยาบ้า ก่อเหตุ 3 ครั้งแล้ว เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่า เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารอากาศ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสนสายไหมได้ขับรถไล่ล่าคนร้ายขโมยสายไฟในพื้นที่บ้านพักกองทัพอากาศก่อนจะสกัดรถยนต์และจับคนร้ายที่กระโดดน้ำหนีได้บริเวณใกล้สวนสุขภาพกองทัพอากาศ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ ประกอบด้วยนายโสภณวิทย์ทับทิมทองอายุ 32 ปี นายสราวุธวงศาโรจน์อายุ 31 ปี และนายพรเทพศรีสมัยอายุ 32 ปี พร้อมยึดของกลางเป็นรถเก๋งสีทองทะเบียน 5 กพ 1039 กรุงเทพมหานครถูกปิดบังอำพราง ให้เป็นทะเบียน 6 กฟ 1088 กรุงเทพมหานครสภาพยางหน้าแตกทั้งสองข้างกระจกหลังซ้ายแตกมีร่องรอยเฉี่ยวชนรอบคัน จากการตรวจสอบภายในรถ และหลังกระโปรงรถพบสายไฟ และสายเคเบิลจำนวนมาก พร้อมเครื่องมือตัดสายเคเบิล และยังพบสิ่งเทียมอาวุธปืน2กระบอกมีดปลายแหลม4เล่มบัตรประชาชนบุคคลอื่น3ใบ และยังพบยาบ้าที่ยังสูบไม่หมดซุกซ่อน ในกล่องพระ1เม็ดครึ่งหลังเกิดเหตุได้ถูกนำตัวมาสอบสวนที่ห้องปฏิบัติการสายตรวจสน.สายไหม สอบถามนายพรเทพคนขับรถให้การยอมรับสารภาพว่า ก่อนหน้านี้ตนเป็นช่างเดินไฟฟ้าทั่วไป ก่อนถูกจับได้ออกจากบ้านพักย่านธัญญาคลอง7มาตั้งแต่เข้ามืดชวนเพื่อนมาด้วย2คน และตระเวนหาสายเคเบิลหรือสายไฟที่ถูกตัดวางไว้ หรือห้อยลงมาพอที่จะตัดได้จนมาเจอสายเคเบิลถูกตัดวางไว้ใกล้แยกคปอ.จึงยกขึ้นรถ และขับตระเวนหาสายไฟเพิ่มจนมาเจอ ทหารเรียกตรวจจึงขับรถหนีออกไปแต่ด้วยความไม่เคยชินทาง จึงย้อนกลับเข้ามา เพื่อจะไปออกทางเดิมที่เข้ามาก่อนจะถูกจับ ทั้งนี้ที่ผ่านมายอมรับว่าก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว3ครั้งในครั้งแรกจำไม่ได้ว่าเอามาจากไหนครั้งที่2ไม่ได้อะไรไปเพราะถูกไฟดูดก่อนวันนี้ ตั้งใจว่าจะขับรถตระเวนหาสายไฟเพิ่มแต่มาถูกจับเสียก่อนยอมรับว่าก่อนออกมาก่อเหตุได้เสพยาบ้ามาด้วย ส่วนรถที่ใช้ก่อเหตุพี่สาวให้เอามาซ่อม แต่ตนเอามาก่อเหตุ และทุกครั้งที่ได้สายไฟก็จะเอามาเผาเพื่อเอาทองแดงไปขายตามร้านรับซื้อกิโลกรัมละ 230 บาท1ครั้ง จะได้ประมาณ 1-2,000 บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้ง3คนส่งตรวจหาสารเสพติดในร่างกายที่รพธัญรักษ์พร้อมแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ และร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมายก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนสายไหมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ต่อมาพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารอากาศได้ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยเป็นรถเก๋งสีเหลืองทองทะเบียน 5 กฟ 1089 กรุงเทพมหานคร พร้อมกลุ่มบุคคลชายจำนวน 3 คนกำลังโจรกรรมสายเคเบิลบริเวณก่อนถึงทางเข้าหอประชุมกองทัพอากาศ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจและเข้าจับกุมกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ขับรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุหลบหนีเข้าไปในพื้นที่บ้านพักอาศัยของข้าราชการทหารอากาศท่าดินแดงเขตสายไหมกรุงเทพและขับรถฝ่าจุดสกัดบริเวณป้อมรักษาการเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารอากาศจึงปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยทำให้สามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้บริเวณใกล้สวนสุขภาพกองทัพอากาศซึ่งจากผลการตรวจสอบเบื้องต้นภายในรถยนต์คันดังกล่าวพบสายเคเบิลที่โจรกรรมมาอาวุธปืนและยาเสพติดจำนวนหนึ่งจึงได้ส่งตัวคนร้ายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนสายไหม ดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามการจับกุมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารอากาศได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎการใช้กำลังจากเบาไปหาหนักเพื่อระงับเหตุดังกล่าวโดยด่วนทำให้ไม่เกิดความสูญเสียและไม่ส่งผลกระทบกับข้าราชการทหารอากาศและพี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณข้างเคียงที่เกิดเหตุ